สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูเรน่ามีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันเช่นเคยค่ะ หลายๆคนก็คงอยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าเอ๊ะ เวลาเราไลฟ์สด เราจะเอาหัวข้อไหนมาทำดี ไม่รู้จะเอาความรู้ไหนมาพูดดี เราจะทำยังไงนะ วันนี้ครูเรน่ามีเคล็ดลับมาแบ่งปันค่ะ ข้อ 1 เลยนะคะ คุณจะต้องไลฟ์ในสิ่งที่คุณชอบค่ะ ข้อ 2 ให้คุณไลฟ์ในสิ่งที่คุณรักค่ะ 3. ไลฟ์ในสิ่งที่คุณถนัดค่ะ ข้อ 4 คือไลฟ์ในสิ่งที่คุณอยากขายค่ะ 4 หัวข้อนี้ให้คุณเอากระดาษปากกานะคะ มาจด list เลยค่ะว่า4หัวข้อนี้คำตอบคืออะไร ข้อ 1 คำตอบคืออะไร ข้อ 2 คำตอบคืออะไร ข้อ 3 คำตอบคืออะไร ข้อ 4 คำตอบคืออะไรนะคะ ครูเรย์น่าเชื่อว่าคุณจะสามารถที่จะมีหัวข้อในการที่จะมาทำไลฟ์ทุกวัน 7 วัน 10 วัน 20 วันต่อเนื่องเลยค่ะ ซึ่งครูเรย์น่าก็ใช้เทคนิคนี้นะคะ ในการที่จะนึกคอนเทนต์ในการมาทำไลฟ์สดทุกๆวันเลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจให้กับครูเรย์น่าเป็นกำลังใจให้ครูเรย์น่าด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย